ศิษย์รักเอ๋ย ไม่มีพุทธะโพธิสัตว์พระองค์ใด สำเร็จมรรคผลได้เพียงแค่รอยยิ้ม ศิษย์เอ๋ย เจ้าฝึกฝนบำเพ็ญธรรม มีทั้งรอยยิ้ม มีทั้งน้ำตา ใช่หรือไม่ น้ำตาที่อาบแก้มอย่าให้สูญเปล่า น้ำตาที่ตกในอย่าให้สูญค่า มีน้ำตาจึงถือว่า เจ้าเป็นผู้บำเพ็ญจริง ธรรมะจริง บำเพ็ญจริงการทดสอบย่อมจริงตาม ตลอดเวลาที่ผ่านมา ศิษย์ควรภูมิใจ มีน้ำตาเท่ากับว่าเจ้าบำเพ็ญก้าวสูงขึ้นอีกระดับ อย่าได้ท้อแท้ หรือถดถอย มีน้ำตาบางคราต้องปาดทิ้ง ลุกขึ้นมาก้าวเดินไป ให้กล้าแกร่งยิ่งกว่าเดิม ใจที่ท้อแท้จะพาให้แพ้พ่าย ใจที่อ่อนแอจะพาให้ไม่สมหวัง อาวุโสธรรมทุกท่านครับ หนทางการบำเพ็ญนั้นอีกยาวไกล ทุกขั้นตอนทุกย่างก้าว ต้องผ่านการเคี่ยวกรำ ทั้งกายและใจ แต่ทว่าหากปลายทางคือดินแดนอันสงบ คือความสว่างอันหาที่สุดไม่ได้ คือความสุขอันนิจนิรันดร์ มันก็คุ้มค่าใช่ไหมครับ ที่เราจะอดทนฟันฝ่าการทดสอบ ในช่วงที่เราได้บำเพ็ญอย่างโลกมนุษย์ พระอาจารย์ก็กำชับแล้วว่า ไม่มีพุทธโพธิสัตว์พระองค์ใด ที่จักสำเร็จธรรมคืนไปด้วยรอยยิ้ม นั่นหมายถึงทุกพระองค์ที่สำเร็จธรรมเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ย่อมผ่านการทดสอบการเคี่ยวกรำมากมาย ทั้งกายและใจ มีทั้งรอยยิ้มที่เปื้อนด้วยน้ำตา หรือบางทีหน้ายิ้มแต่ใจร้องไห้ ทุกระทมยากจะบอกใครได้ นี่คือขั้นตอนการบำเพ็ญ ฉะนั้นแล้วทุกจุดหมายแห่งการบำเพ็ญ คือการละวางตัวตน ละวางความยึดติด เข้าสู่สภาวะเดิมแท้ของจิตญาณ แน่นอนกว่าจะถึงวันนั้น เราก็ต้องยอมเสียอะไรไปบ้าง ในสิ่งที่เราเสียสละยากที่สุด ยอมในสิ่งที่เรายอมไม่ได้ ยอมในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ ยอมแบกภาระของฟ้าเบื้องบน อาจจะมีล้มลุกคลุกคลาน แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะลุกไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ พระอาจารย์กล่าวว่า ล้มแล้วลุกขึ้นเดินต่อ พระอาจารย์คอยพยุงช่วยเหลือ ดังนั้นแล้ว หากวันนี้เราผู้บำเพ็ญธรรมได้พบเจอบททดสอบใด ที่เข้ามากระทบกระเทือนจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวทางครอบครัว ที่ไม่ยินดีกับเรา หรือเพื่อนผู้ร่วมบำเพ็ญที่มองหน้ากันไม่ติดบ้าง หรือปัญหาในชีวิตต่างๆ ที่มาบั่นทอนจิตใจเราให้ต้องถอยห่างจากงานธรรมะ ให้เราคิดไว้เสมอว่านั่นคือ ขั้นตอนของการบำเพ็ญธรรม เพื่อยกระดับจิตใจของเราเอง หากเราผ่านขั้นตอนนี้ได้ จิตใจเราก็จะยกระดับขึ้นอีกขั้นหนึ่ง เราก็เหมือนเด็กที่กำลังเรียนหนังสือ เรียนจบป หนึ่ง ก็จะขึ้นป สอง ได้ ถ้าไม่จบป หนึ่ง จะขึ้นป สอง ได้หรือไม่ครับ เช่นเดียวกัน เรื่องราวที่มาทำให้เราทุกข์ใจ ถ้าเราผ่านเรื่องนี้ไม่ได้ เรื่องราวเดิมๆเหล่านี้ก็จะมาทดสอบเราอีก ทดสอบจนกระทั่งเราจะผ่านไปได้ หรือเราจะตกไปเลย นักธรรมอาวุโส หลายท่าน ถามว่าแต่ละท่านเสวยสุขในการบำเพ็ญธรรมไหมครับ ไม่มีเลยแม้แต่ท่านเดียว น้ำตากี่หยดที่อาบแก้ม ความอดทนในสิ่งที่ทนไม่ได้หลายต่อหลายเรื่อง ท่านก็ผ่านมาแล้ว เพียงเพื่อจะได้ส่งเสริมเวไนย เพียงเพื่อจะได้หวนคืนแดนเดิม ฉะนั้นวันนี้ เรื่องราวที่เราพบเจอ มันเป็นเรื่องที่เล็กมากหากเทียบกับนักธรรมอาวุโส ทุกหยาดเหงื่อ ทุกหยดน้ำตา ของบรรดานักธรรมอาวุโส ที่รินไหลไปบนผืนแผ่นดิน ก็เพื่อปูทางให้พวกเราได้ก้าวเดินไป อย่างสุขสบาย ฉะนั้นแล้ว เราต้องผ่านมันไปให้ได้ ไม่ว่าจะบททดสอบเล็ก หรือใหญ่ที่เข้ามาในชีวิตเรา สุดท้าย เราผู้บำเพ็ญธรรมทุกคนก็ต้องไปพบกันที่ปลายทาง นั่นคือ นิพพานอย่างแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ โชคดี มีสุขทุกท่านครับ